สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับ J The State Time นะคะ ในรายการ LOCK LENS GURU ค่ะ รายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงนะคะ การจัดทำ EIA หรือว่า EHIA ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสิ่งแวดล้อม หรือว่าด้านผลกระทบโดยรวมนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะก็มีหลายโครงการเช่นกันที่มีการจัดทำ EIA หรือว่า EHIA อย่างไม่เป็นมาตรฐานค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่การนำข้อมูลอันเป็นเท็จออกมา เพื่อจะทำให้โครงการเหล่านั้นได้ดำเนินการต่อ วันนี้ค่ะเจจะพาคุณผู้ชมค่ะมาเจาะลึกในประเด็นนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ กับกูรูของเราในวันนี้ค่ะ อาจารย์ประชาคุณธรรมดีค่ะ อาจารย์ค่ะงั้นเจขออนุญาตเข้าที่ประเด็นแรกเลยนะคะคำถามแรกเลยที่เจต้องถามเลยคือจุดประสงค์หลักค่ะอาจารย์ในการจัดทำ EIA หรือว่า EHIA เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันจริงๆแล้ว2ตัวนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะอาจารย์
จริงๆต้องบอกว่า EIA นะครับคือการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับในขณะที่
ค่ะ
EHIA นะครับคือผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของโครงการที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ โดยปกติ EHIA นั้นน่ะจะเป็นรายงานที่อยู่ใน EIA นะครับขึ้นอยู่กับว่าถ้ามันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคน
อืมค่ะ
นะครับก็จะต้องไปวิเคราะห์ในเรื่องของ
ค่ะ
EHIA เพิ่มเติมนะครับต้องเล่าให้ฟังครับก็คือ
ค่ะ
EIA EHIA นั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องมือ นะครับที่อยู่ภายใต้
ค่ะ
บทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ นะครับ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ พุทธศักราช 2560 นั้นเนี่ยถูกบัญญัติไว้ในมาตรา 58 ที่บอกว่าการดำเนินการใดของรัฐนะครับหรือรัฐจะอนุญาตให้ผู้ใดดำเนินการนั้นเนี่ยถ้าการนั้นมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติคุณภาพสิ่งแวดล้อมสุขภาพอนามัยคุณภาพชีวิตหรือส่วนได้เสียสำคัญนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีการศึกษาและประเมินผลกระทบต่อคุณภาพของสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพของประชาชนหรือชุมชนก่อน นะครับประเด็นนี้เนี่ยมันจะมีความสำคัญก็คือว่าให้มีการจัด
อืม
รับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสียนะครับแล้วก็ประชาชนและชุมชนที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
กรณีที่เราบอกว่าแถว พระบรมมหาราชวังนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็มักจะเห็นว่า คอนโดที่เกิดก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญที่มีบทบัญญัติใน EIA นั้นเนี่ยมันจะมี2คอนโดฮะติดมาตลอดเวลาเลยเวลาที่เรามีการถ่ายทำ
ค่ะ
พระราชพิธีต่างๆเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีบทบัญญัติออกมาแล้วก็บอกว่าให้ไปทำ
ค่ะ
EIA นะ
ค่ะ
ถ้ามันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมีผลกระทบต่อสุขภาพมีผลกระทบต่อ หรือคุณภาพชีวิตนั้นเนี่ยก็จะ
ค่ะ
พยายามจะต้องมีการชดเชยพยายามจะต้องมีการระมัดระวังและรับฟังความคิดเห็นคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจอนุญาตหรือไม่อนุญาต ถ้าเราเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์ของการมีโครงการหนึ่ง
ค่ะ
แต่โครงการนั้นมันมีผู้ได้รับผลกระทบนะและเขาเป็นคนส่วนน้อย เรากำลังจะบอกว่าบทบัญญัตินี้เคารพเสียงส่วนน้อย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องหยุดการพัฒนาหรือหยุดการก่อสร้างโครงการ แต่จะต้องมีกลไกการชดเชยที่รับฟังความคิดเห็นของคนที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจน ครับผมประเด็นอยู่ตรงนี้กระบวนการชดเชยจึงเป็นกระบวนการที่ต้องผ่านการรับฟังความคิดเห็น
อืม อืม
นะครับของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ณปัจจุบันนะครับมันจะมีโครงการที่ มีการสร้างเขื่อนในป่าหรืออ่างเก็บน้ำในป่าเนี่ยอีกประมาณ 77 โครงการ
ค่ะ
รวมทั้งในโครงการในเขาใหญ่ด้วยนะครับ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าภาครัฐก็บอกว่า
ค่ะ
เราต้องการน้ำ แต่ว่าความสำคัญก็คือน้ำกับป่าเนี่ยมันมาพร้อมกัน ถ้าไปสร้างโครงการเก็บน้ำในป่า
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยอาจจะมีน้ำไม่เพียงพอก็ได้ เพราะฉะนั้นหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเวลาที่จะสร้างโครงการใดโครงการหนึ่งเขาจึงต้องระดมเลยครับว่าเอาผู้เชี่ยวชาญแต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยมาคุยกันแล้วก็ให้มีกระบวนการ
อืม
EIA EHIA เกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้ ยืนยันว่าโครงการที่สร้างนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างที่คุณเจเข้าใจ นะครับเมื่อเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วมันมีกระบวนการลดผลกระทบไหม
อืมค่ะ
นะครับถ้ามีกระบวนการลดผลกระทบใครจะดำเนินการและทำอย่างไร
ค่ะ
เพราะว่าคำว่าการอนุญาตนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นการกระทำของรัฐ
ค่ะ
ต่อเอกชนหรือต่อประชาชนอย่างเดียวบางครั้งเนี่ยอนุญาตให้เอกชนไปทำ พออนุญาตให้เอกชนไปทำเอกชนก็ต้องมาลดผลกระทบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราไปสร้างรถไฟฟ้า นะครับการสร้างรถไฟฟ้านั้นมันต้องเวนคืนที่เยอะเลย
ค่ะ
นะครับ เนี่ยมันจะต้องไปผ่านจุดสำคัญสำคัญ นะครับและจุดสำคัญนั้นเนี่ยถ้ามันมีผลกระทบที่มากเกินไปมันต้องขยับจุด นะครับมันต้องมีกระบวนการลดผลกระทบเหล่านั้น
ทีนี้จะอยากจะทราบว่าไอการจัดทำ EIA EHIA เนี่ยค่ะมันมีบทบาทชี้ชะตาในการจะมาสร้างโครงการต่างๆนี้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
ครับคือโดยปกติเนี่ย ถ้า EIA EHIA นะครับถูกทำขึ้นอย่างถูกต้องนะครับมันก็จะมีผลตรงที่ว่า
ค่ะ
เมื่อโครงการใดที่อยู่ภายใต้ EIA EHIA ที่ถูกต้องและได้รับการอนุมัติ มันจะมีกระบวนการที่นำไปสู่ประโยชน์ที่สูงสุด นะครับ แก่ประเทศแก่ รัฐนะครับอันนั้นคือภาพใหญ่เพราะว่าเรามองว่ารัฐคือประชาชน
ค่ะ
แต่ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับก็คือว่าการที่ EIA มันทำหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือให้ข้อมูลที่ถูกต้องบางครั้งโครงการบางโครงการมันจะไม่ได้รับการอนุมัติ เพราะมันคำนวณแล้วว่า
อืม
ประโยชน์นั้นมันน้อยกว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้น การชดเชยมันอาจจะแพงกว่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้รัฐก็จะไม่อนุญาตในการดำเนินการ เพราะฉะนั้นการมี EIA EHIA ที่ถูกต้อง มันจึงมีผลต่อการชี้ชะตาของโครงการแต่ละโครงการว่าควรจะดำเนินการหรือไม่อย่างไร
ค่ะ อื
ประเด็นสุดตรงนี้นะฮะ
ม
EIA ที่ดีนำไปสู่การตัดสินใจที่เกิดประโยชน์สูงที่สุดแก่รัฐและประชาชน แต่ในอีกด้านหนึ่งของมันเนี่ยเป็นด้านที่ไม่ค่อยดีนักก็คือว่า
ค่ะ
ถ้า มีคนที่มีผลประโยชน์ส่วนตน นะครับแล้วพยายามใช้ EIA EHIA เป็นเครื่องมือ เพื่อไปผ่านโครงการที่ผลประโยชน์มันน้อยๆแต่ประโยชน์ส่วนตนมันจะสูง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้เนี่ย คนที่รับภาระก็คือประชาชน หรือคนที่ได้รับผลกระทบของโครงการนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ เรากำลังจะบอกว่าภาครัฐก็จะอนุมัติอนุญาตโครงการที่มันไม่สมควรจะเกิด เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าการใช้เครื่องมือเนี่ยถ้าใช้ดีมันดีไปเลยครับแต่ถ้าใช้ไม่ดีเนี่ยเราจะได้โครงการที่มีปัญหายกตัวอย่างเช่น
อืมค่ะ
สนามบินร้าง นะครับสนามบินร้างเกิดขึ้นได้อย่างไร
ค่ะ
เกิดขึ้นเพราะว่า นักการเมืองท้องถิ่นบอกว่า เขาทำหน้าที่เขาต้องมีสนามบินในจังหวัดเขาเป็นตัวชี้วัดการพัฒนา วันดีคืนดีครับ
ค่ะ
เกิดไม่ได้รับเลือกเข้าไป นะครับ สนามบินนั้นก็ไม่ได้ถูก operate อีกเลย นะครับ มันก็เกิดปัญหาขึ้นว่าอ้าวตายละ สนามบินนั้นเนี่ยถ้าถูกคิดตั้งแต่ต้น มันก็จะมีกระบวนการทำ
ค่ะ
EIA EHIA ครับ นะครับ แล้วก็ดูว่ามันคุ้มค่าไหม เพราะว่ามันจะมีการคำนวณเรื่องของการวิเคราะห์รายได้ การวิเคราะห์เงินลงทุน การวิเคราะห์ผู้โดยสารอะไรอย่างเงี้ย นะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันจะอยู่ในการวิเคราะห์ธุรกิจ เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้สนามบินร้างเราจึงเจอ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ว่าเมื่อมันมีการใช้เครื่องมือที่ผิด นะครับ
ค่ะ
มันก็อนุมัติผิด พออนุมัติผิดปุ๊บประเทศเนี่ยเสียประโยชน์ ประเทศเสียประโยชน์
อืม
ในแง่ที่ถ้ารัฐเป็นคนลงทุนเนี่ยงบประมาณมันหายหมด
ค่ะ
นะครับสูญเสียประโยชน์อย่างแน่ครับผม
ค่ะ เชื่อว่าในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมน่าจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดทำ EIA และ EHIA กันมากขึ้นนะคะรวมไปถึงได้เห็นถึงความสำคัญ ของการจัดทำ EIA และก็ EHIA เนี่ยว่ามันมีผลกระทบหรือส่งผลกระทบต่อคนมากน้อยแค่ไหน แล้วมีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหนในการจัดทำโครงการโครงการหนึ่งขึ้นมาค่ะ และในครั้งหน้าค่ะเจจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกในเรื่องนี้กันต่อนะคะ ว่าจะมีการจัดทำอะไรกันบ้าง หรือเราจะสามารถสังเกตได้อย่างไร ถ้าเกิดว่ามีการจัดทำ EIA หรือว่า EHIA ที่ผิดปกติค่ะ และเราสามารถติดตามกันได้ค่ะ ในรายการ LOCK LENS GURU ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงนะคะ โดยสามารถติดตามรายการค่ะ ได้ทุกวันเสาร์1ทุ่มตรงค่ะ ทางแฟนเพจ Facebook THE STATES TIMES ค่ะ และ YouTube ช่อง THE STATES TIMES นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ